อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับก็เป็นพี่ที่เป็นเถ้าแก่ ทอด กากหมูขายนะครับ วันนี้นะครับจะมารับเตาแล้วนะครับผมเตาพี่เขาสั่งทำเป็นพิเศษเลยนะครับ ได้นำน้ำมันหมูมาเองนะครับ แล้วก็ตัว blower สามนิ้วนะครับ ก็พี่เขาอยากได้ไฟแรงสุดๆเลยนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่ได้มา test ก็เป็นพัดลมตัวเล็กนะครับ แต่ตอนนี้ จะใส่เป็นพัดลมสามนิ้วนะครับ blower ตัวใหญ่มากนะครับ อันนี้พี่เขาก็นำมาเองนะครับ พร้อมน้ำมันนะครับ จะนำมา test ความแรงของเตาตัวนี้นะครับ เตาตัวนี้นะครับ ก็เป็นเตาสิบนิ้วนะครับทำเป็นแบบพิเศษเลยนะครับ ท่อลมสองนิ้วนะครับ แล้วก็ท่อน้ำมันหนึ่งนิ้วนะครับผม ดูความใหญ่นะครับ
ผมกำลังจะจุดแล้วเนี่ย ทดลองจุด
แล้วก็ด้านหน้านะครับ ติดล้อนะครับ สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับผม นี่นะครับก็จะมาเทสการจุดไฟกันเลย ก็ อันนี้เราจะ สาธิตแบบว่าใส่กระดาษทิชชู่จุดเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่า ลูกค้านำไปใช้บางทีไม่มีน้ำมันผสม อันนี้พี่ใส่น้ำมันเยอะนิดนึง ถ้าใส่น้ำมันเยอะมันจะติดยากครับ เพราะว่า
ต้องรอให้มันร้อน
เพราะว่ากระดาษมันจะจมไปในน้ำมัน มันจะไม่ค่อยติดไฟ
เดี๋ยวผมต้องเวลาใช้จริงผมต้องอุ่น น้ำมันหมูให้มันร้อนหน่อย
อ่ะใช่
พอมันร้อนแล้ว
มันจะติดไฟได้ไว
อืม
ถูกต้องครับ อ่ะทีนี้พี่จุดไฟได้เลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราต้องกระดาษใส่ นี่นะครับ ก็ใช้กระดาษทิชชู่ในการจุดไฟ
มันหมูล้วนๆเลยอ่ะ
อ่า ก็เป็นน้ำมันทอดกากหมูที่ใช้งาน ที่เปิดพัดลมครับ
มามาตกแต่ง
เปิดค่อยๆเปิดไม่ต้องเปิดแรงครับ เพราะว่าพัดลมมันตัวใหญ่ แรงไปครับแรงไปเบาหน่อย อ่า พอก่อนครับพอก่อน แรงนิดนึง พอครับพอครับ อ่า อ่าทีนี้พี่เปิดพัดลมสุดเลยครับเร่งเลย
เหลือเฟือเลยเนี่ย
เร่งสุดได้เลย สุดยังครับ
สุดแล้ว
สุดแล้ว โอเค ทีนี้ผมจะเปิดน้ำมันเข้าไป นี่นะครับก็เทสการจุดไฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ เตรียมจัดส่งนะครับตัว รุ่นสิบนิ้วนะครับสองตัวที่ได้สั่งทำนะครับแล้วก็ พี่ก็เอาตั้งโต๊ะไปอีกหนึ่งตัวนะครับถูกใจนะครับตัวนี้ตั้งโต๊ะนะครับตัวนี้ราคา สี่พันห้าร้อย นะครับ รวมค่าส่ง ก็จากทดลองการจุดไฟเป็นอย่างไรบ้างครับพี่
โอ้โคตรเยี่ยมเลย <laughs> เลิกเลิกคิดถึงแก๊สได้เลย
<laughs> อ่า เตาไม่มีเขม่านะครับจุดด้วย น้ำมัน กากหมูนะครับน้ำมันหมู ใช้งานได้จริงนะครับ
เลิกเลิกสนใจแก๊สแล้ว
<laughs> โอเคครับก็เดี๋ยวเตรียมจัดส่งของนะครับผม ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจสามารถสั่งจองทำได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ